หน้ามนอยู่ไกลไหม
มาแล้วครับ เตรียมตัวแล้ว
เอ่ย คนใดผู้พี่คนใดผู้น้องมองบ่
หมายพังเฮ็ดอิหยังกันเนี่ย
7 8 9
นับอิหยังนับเลขอิหยังบอกเลขบ่
บ่ตรงว่า ลงอีกลงอีก
เดี๋ยวเบิ่งกัน คือหน้าคุ้นๆแต่ผู้ใด
เขาจีน้องฮ้อนๆใหม่ๆก้อนละเท่าใดขายดีจีบ่ทัน เบิดนี้ก็สิเมาจีแล้วก็สิเอาเว้ามาจักพันเสียเอกคนนี้ไม่อัน 2,000 3,000ว่ามา
เอ้า คนในจอกับอันนี้ผู้เดียวกันวะครับ
ถ้าไอเมาหมด
อะไร
จะมีคนโกรธบ่น้อง
คนเนี่ย
มีหรือยังคนจองคันมีเจ้าของอายคงบอกลา
ผู้ใดนี่
อะ
ให้อายเมา
ไผ
บ่หรือว่า
ไผ
เจ้าน่ะไผ
บ่ก็บอกอายมาถ้ามีเจ้าของอายต้องขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาจะกลับไปหาสาวขา
เฮ็ดหยังน้อ
อัน
ยเขาโป
ซื้อเลขเก็งเลขอยู่
เศรษฐีตัวนี้
นี่ล่ะ12 ล้าน
ป๊าดเบิ่ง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 พี่น้อง
มื้อแลง
สวรรค์
ซื้อเลขตัวเดียว
ตัวเดียวจังในหกตัวพุ่น ตัวแท้คือตัวข่อย
เลขนี่งามๆนี่เป็นตาออกคือหยังนี่
7117นะบ่
นี่แม่ไอ้การใช่107071เหรอ
เอออันนี้ก็งาม ออกมาเลยทั้งหน้าทั้งหลังได้เบิดน่ะ
เนาะ
ตอนนี้อยู่กับไอ้การใช้รอยคลิปครับ
กินข้าวจี
มื้อนี้ได้จักคลิปแล้วครับ
มื้อนี้บ่มีแฮงถ่ายเมื่อย
แซ่บอีหลีจับใจ
คือสิเมื่อยหลายมื้อ
ว่ามีแนวทาย
ข้าวจีน้องฮ้อนๆใหม่ๆก้อนละเท่าใดขาย
ใจถ่ายยังบ่ทันมีคนมา
เอ้าข่อยเป็นหมาติซั่น
ดีบ่ทัน
เอา
เบิดนี้ก็สิเมาจีแล้วก็สิเอาเว้ามา
บ่น่าถามเลย เป็นไงแน่ครับ
จักพันเสียเอกคนนี้
อัปเดตอาการหลังจากฉีดวัคซีน
ไม่อัน
สบายแล้ว
2,000 3,000 ว่า
บ่มีหยังเกิดขึ้นแล้ว
มา
อาการปกติทุกอย่าง
ครับ
ถ้าอายเมาหมด
สบาย
จะมีคนโกรธบ่น้องมีหรือยัง
สองมื้อแรกโอ้ยปวดแข้งปวดขา
คนจอง คันมีเจ้าของอายคงบอกลา
ครับ
มื้อนี้ได้จักคลิปล่ะ
ให้อายเมาบ่
อันนี้แหละครับคลิปแรก
เออสุดยอดสุดยอด
หรือว่าบ่
คลิปแรกในรอบเดือนครับ
อันนี้ อันนี้ของตองเอ็ดหรือเปล่าของ
ถ้ามีเจ้าของอายต้องขอลาจะกลับไปหาสาวขาย
ครับ ว่ามันผู้ใดนี่
เขาโป
ฮะ
ไผ
ให้อายเมาบ่หรือว่าบ่ก็บอก
เจซี
เสืออยู่
อายมาถ้ามีเจ้าของอาย
รถผู้ใดมา
ผู้เดียวกันบ่
ต้องขอลาจะกลับไปหา
คุณ
สาวขา
ขายข้าวโป่ง
ย เขาโป
นี่ครับอันนี้คือไอดอลในการเฮ็ดคลิปของผม
มื้อนี้ก็ถ่ารุ่นเลขครับ อี
คันทึก
กชั่วโมงหนึ่ง
คันทึกเด้
ไม่ถือกระแจวแล้วเนาะ บ่ถือกะ แจ๋วคือกัน
เกี่ยวแนวใด
แก้วจ้า ฮะ
แต๋วจ้า
คือว่าตัดลงแน่อันนั้น
ฮะ
เจ้าน้ำปลา
ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ตัดแน่ๆอยากลงแล้วอ่ะ
บ่มีกรรไกรก็เลยบ่ทันได้ตัด
อืม ไปที่ห้องเลย
โอ้สีผมงามเฮ็ดอยู่ร้านใดน้อ
งามบ่งะเว้าอีหลี เป็นสารคาม
สีนี่งามอยู่ งาม
บ่เฒ่าดอกเนาะหน้าสว่างอยู่ มั้ง
คือจั่ง
คือเอาเว้าดีๆ
ก็งามอยู่เดะครับ
เออก็งามอยู่เห็นบ่
เอ้าข้อยก็บ่ทันได้ว่าเดะล่ะ
บ่ทันว่าอยู่ก็บ่ได้ว่าหยัง
คือเถียงกันล่ะ
ผู้ใดมาโอ้อาจารย์นักดนตรี อ้าวพยาบาลคือจอด
ร้อนเนาะ เราบ่มีพัดลม
มันก็บ่หนาวมันก็บ่หนาวปานใด
หมู่เรามาหยัง
โอ๊ย
สิบ่โดดหมู่เรามาหยังเขาเจ้าคือบ่มาจักคน
ก็ยังว่า เรานัดเนาะเรา
เอาล่ะครับบาดนี้เอาเริ่มโวยวายแล้ว
เขานัดจักโมง
คนหูผู้ดีเนาะ
เอาผมบ่เกี่ยวเด้อบาดนี้
บ่เขานัดจักโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่บ่ายโมงมื้ออื่นบ่
มื้อฮื้อพู้นแหล้ว
สิบ่ายสามล่ะ
ก็ยังว่ามันรุ่นเลขเราสองคนถึงเลขเขาเจ้ากลับ
มันรุนแรงแล้วเมื่อ
ป๊าดมันโวยวายแล้ว
ต้องว่าอ้ายกับอ้ายกันที่สิถูกบ่เลขบ่ซื้อตัวเดียวกันเดะนี่
ถือครับ
เนี่ยเลิศ
อิหยังก็เว้าใหม่กันนะว่าหั้น
ซื้อตัวเดียวกัน
บ่อั่นอิหยังก็สุดท้ายคำลงท้ายว่าหั้นเลิศ
เลิศ
คำนี้มันจั่งใดมันคือเว้าหลายแท้
เอา
เลิศก็หมายความว่าดีดีเลิศดีเลิศเลิศ
เลิศดี ดีดีมากติบ่สุดยอดจั่งซี้บ่
เว้าดีเว้าเลิศจั่งซี้นะสุดยอดจั่งซี้
ครับ
คือบ่ว่าดีซั้นคือบ่ว่าเว้าเลิศคือบ่ว่า
คือว่าดีมันสั้นไปติ
เป็นคำศัพท์ของเขามักใช้กันเนาะ เลิศ
เนี่ย
เลิศค่ะ เอาเว้าดูอยู่แม่นติ
บ่ครับ
เอา
ผมได้ยินแต่เพิ่นเว้าผมก็เลยอยากรู้ว่ามันแปลว่าอิหยัง
เลิศค่ะ
เลิศแท้
มื้อนี้บ่มีหยังเด้หมู่เราเนาะมีแต่อั่นใส่ชุดแล้วก็
อืม
แล้วตอน เอ้าเจ้าบ่ได้เล่นคอนเสิร์ตช่วงนี้บ่ได้เล่นติช่วงแรกช่วงหยัง
บ่มี
บ่มีเลยบ่เอ้าเที่ยวที่แล้วคือจั่งมีอยู่
เอ้า
เอาละครับบัดนี้เอา
เทื่อที่แล้วก็บ่มี
สิบอก มื้อนี้บ่ได้ซ้อมเดะนี่
ก็บ่ได้ซ้อม
แม่นครับเขานัดเขามาเข้าคอนเสิร์ตเลย
ติ
ครับ
ก็เลิศล่ะเนาะ
ก็สิกลับไปนอนอยู่ให้แอร์เย็นๆอยู่ดอก
เขาตั๋วมาสองคนแหม เขาตั๋วซุมเจ้ามาเดะนี่
<laughs> บ่ได้ตั๋วเดะข้อยมาตามมารยาทซื่อๆ
ครับเพราะว่าปกติเพิ่นก็มาก่อนหมู่อยู่แล้ว
ข้อยมาตามมารยาทซื่อๆ ฮอดเวลาข้อยก็เมือ
ได้หยังกินครับ
ได้ ล้อจักรยาน
โทรหาอั่นสิว่าโทรหาอั่นกมลชัยแหน่
กับ ฮะ โทรแล้วอยู่ห้อง
อยู่ห้อง
ก็เลยว่าเออเจ้าอยู่หั้นล่ะ
โทรหาศิวดลพู้นน่ะโอ้
ฮอดคิวแล้วว่าซั้น โทรไปตั๋วเลา
อย่าตั๋วเลามาเถาะ
เลาไปไสบุเนาะอั่นพ่ออันนั้นแหม พระเอกนั่นแหมครับอ้าย พระเอกอั่นวัดศิวดลแหม
เป็นหยัง
เพิ่นไปไสบุ
โอ๊ยเลาบ่ค่อยมาบ่ค่อยยามแสดงเลาจั่งมาเทื่อเดียว
แม่นบ่ บ่ค่อยเห็นเพิ่นเลย
ว่าพระเอกเนาะเขาสิมาท่าหยังสิได้จั่งใด
อืม
งานนี้เพิ่นมาบ่บุ อ๋อบ่เกี่ยวกัน แต่ว่ารถคันขาวๆจอดอยู่นี่รถผู้ใดบุครับนี่ บ่เพิ่นมาบอกผมว่าหั้นว่าให้มาบอกอั่นแม่นรถซุมเจ้าบ่รถคันขาวๆอะ
รถเจซียังวะ
เพิ่นว่าอั่น
บอกก็เบาเมื่อไป
เพิ่น บ่แม่น เพิ่นว่ารถ
ไปรุ่นอยู่ห้องพุ่นล่ะห้องจังห้องใส่กันฮะว่า
ไปฟังก่อน เพิ่นว่าเขามาถอดเอาล้อออกไปแล้วล้อหนึ่งพะนะ
ใส่
ทาง
ฮ่า
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาคือมาขานทาย
เป็นจังได๋คือเฮ็ดหน้าจังซั่น
ถามหมู่เป็นชั่วโมงแล้วบ่ทันมีคนจักคนอยู่ ก็สิกลับไปรุ่นเลขอยู่ห้องพุ่นล่ะ
มาแล้วมาแล้วคุณมาแล้ว หญิงลี่มาแล้ว <laughs> แต่ลิมากินข้าวแล้วก็เมื่อน่ะนะ ที่ว่ารถไปใส่โอ้
แม่นหยังอีก
คือมอไซค์ไปใส่
อยู่ห้องพุ่นล่ะข้อยบ่ให้เลามา
โทษดำแล้วเนี่ย
บ่
ติดนี่ก็ติดได้ดิ
ครับ
ซอยบอ
คัก ว่าพากันเฮ็ดอิหยังซุมนี้ก็ได้ สร้างไฟกับสร้างกับอั่นมือมิกไปไสครับนี่
ติดงานติดภารกิจครับ
โอ้เพิ่นเลยส่งอั่นเจ้ามาแทนบ่
แม่นเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวเพิ่นก็มา
โอ้
ถ่ายคือกันอยู่นี่
เอ้า คันเพิ่นบ่มาเฮ็ดจั่งใดซั้น
บ่มาก็
สิได้เล่นติ
ให้เขาเจ้าเฮ็ดเองเลยครับ
งึดเนาะ เอาไปก่อนไปก่อน
ครับ